สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม echocalypse กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาซึ่งมานานแล้วนะครับซึ่งผมก็รอทำคิวคลิปอยู่นะครับผมก็วันนี้แหละที่จะลง echocalypse นะครับผมซึ่งมีอีเวนต์ summer มานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอีเวนต์ summer มันจะมาขายคู่กับ skin summer นั่นเองเดี๋ยวเราไปดู skin ในร้านค้าก่อนดีกว่านะครับผมว่า skin เนี่ยมันน่าจะสักแค่ไหนเนาะ ก็ มีทั้งหมดสามตัวละครที่เป็น skin summer นะครับผมก็มีตัวละครใหม่นะครับอย่างดิสนะครับผมมี อ่ามีแซดนะครับแล้วก็มี อ่าริคินนะครับผมไม่รู้นะว่าตัวนี้คือตัวอะไรผมจำชื่อไม่ได้ด้วยว่าริคินคือใครครับเนี่ยแต่ skin สวยสวยมากสวยทุกคนนะครับแบบดีดีมากดีงามมากนะครับผม ซึ่งอีเวนต์นี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็เหมือนเดิมครับตี raid boss ประจำวันสามรอบ ในเรื่องเหมือนเดิมนะครับผมมีร้านค้าก็แนะนำให้แลก ของตกแต่งห้องอ่ะเออซื้อ decoration ดีกว่าดีกว่าดีกว่านะครับผมคือซื้อตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาแลกของตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ที่ผมเซียนมากอันนี้คือกูเซียนแบบเซียนมากเลยแบบต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะครับผมรอบที่แล้วนะครับผมก็ได้ที่สองไป คือ พูดง่ายๆนะ ไอ้ที่หนึ่งรอบเนี้ยมึงดวงดีเว้ยคือการที่จะทำได้แต้มสี่หมื่นนี่คือมึงต้องฟุกมากๆถ้าไม่ฟุกคือมันไม่ทำไม่ได้เลยนะเว้ยคือผมฟุกได้สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแต้มนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอบสองเนี่ยผมก็ยังคออันดับหนึ่งอยู่ก็คือห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยแต้ม ซึ่งถ้าผมผมมองว่าถ้ารอบสองผมฟุกเนี่ยน่าจะแตะเจ็ดหมื่นได้เลยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ครองมาอันดับหนึ่งไว้แค่ห้าหมื่นแต้มก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าผมอันดับตกเมื่อไหร่ผมก็ค่อยมาตั้งใจเล่นตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วกับ Event Summer มีตู้ใหม่ตัวละครใหม่เข้ามาก็คือดิสนะครับผมซึ่งดิสเนี่ย ดูจาก art style แล้วผมมองว่าอาจจะอยู่จักรวรรดิก็ได้นะครับผมเพราะมันดูมีอารยธรรมดีนะครับ ก็เรามาดูซิว่าเธออยู่จักรวรรดิใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ยเรามาเช็คกันก่อนเลยดีกว่าว่าทีมไหนนะครับ จักรวรรดิ yes ดิสอยู่จักรวรรดิจริงด้วยนะครับผมมองมองแค่ art ผมก็รู้แล้วไงคือ ตัวละครเกมนี้มันคงตามธีมไว้นะครับผมอ่ะดิสทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาอ่าน skill กันดีกว่าเนาะ skill หนึ่งนะครับผม ดิสจะสะบัดอาวุธของเธอเพื่อทำเครื่องหมายเวลาจากนั้นใช้การโจมตีที่ทะลุเข้าไปเพื่อสร้างความเสียหายจาก crystal damage ที่เท่ากับพลังโจมตี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของเธอต่อแถวเดียวของศัตรูแถวเดียวของศัตรูอืมไม่แน่ใจนะว่าแถวแนวตั้งหรือแถวแนวนอนอันนี้ก็ต้องเอาไปลอง test อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า แล้วก็สามเป้าหมายที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดของฝ่ายศัตรูเนี่ยจะถูกผูกมัดเข้าไปด้วยกับเงาของอดีตนะครับผมซึ่งคงอยู่เป็นเวลาสองรอบเงาของอดีตนะครับผมก่อนที่คุณจะทำการดำเนินการ action ใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณจะถูกจู่โจมโดยดิสจากอดีตก็คือถ้าศัตรูทำการ action อะไรก็ตามนะครับผมดิสจากอดีตจะมาจู่โจมศัตรูตัวนี้นะครับ ซึ่งจะรับ damage เท่ากับการจู่โจมของดิส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดว่าเงาจากอนาคตยังคงมีอยู่ทั้งเงาจากอดีตและเงาจากอนาคตจะไม่สามารถถูกลบออกได้และผมจากเงาจากอดีตจะเพิ่มเป็นสองเท่าก็มันจะมีเอฟเฟกต์สองอย่างของตัว Mechanic ดิส นะครับผมก็คือเงาจากอดีตกับเงาจากอนาคตซึ่งไอ้ตรงนี้เราค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับผมเอาอธิบายง่ายๆก็คือ สามตัวที่ตีแรงสุดจะโดนสถานะเงาจากอดีตนะครับผมเป็นเวลาสองรอบเอาใจไปแค่นี้พอนะครับ ถ้า ulti นะครับผมดิสจะสะบัดอาวุธของเธอเพื่อปล่อยสัญลักษณ์ของเวลาโดยเรียกวิญญาณจูอูโรโนอุโรโบลอสนะครับผมที่สามารถเดินผ่านทางเวลา ลา เอาใหม่แล้วกัน ดิสจะสะบัดอาวุธของเธอเพื่อปล่อยสัญลักษณ์ของเวลาโดยเรียกวิญญาณโอโรโบลอสนะครับผมที่สามารถเดินทางผ่านเวลา มาราดเทพเจ้าของฝ่ายศัตรูทั้งหมดทำให้เกิด damage แบบคริสตัลเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมของเธอนะครับผม อนาคตของศัตรูจะถูกทำลายทำให้เกิด damage จริงเพิ่มเติมต่อศัตรูทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของศัตรูนะครับแต่ไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการจู่โจมของเธอตัวเธอเองนะครับผมก็ อืม ulti จะเรียกดิสจากอนาคตมาทำลาย สัตว์เอ้ย ulti จะเรียก ดิสเงาจากอนาคตมาทำลายศัตรูนะครับผม ใช่และจะทำให้เกิด damage จริงต่อศัตรูทั้งหมดตาม หกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด ก็เป็น ulti ที่ตีตาม เอช พี เป็น ulti เป็น ulti ที่ตีตาม ความเสียหายจริงอะเออความเสียหายจริงตีตาม max เอช พี เลยนะครับผมเลือดเยอะเท่าไหร่ก็ลดไปเลย หกเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับแต่ไม่เกิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการจู่โจมของเธอเนาะก็ดูดีนะอืมดูดีดูดีไม่ได้แย่นะครับผมอนาคต Shadow นะครับผมหลังจากที่คุณดำเนินการแล้วนะครับคุณจะถูกดิสจากอนาคตจู่โจมก็คล้ายๆเงาจากอดีตนั่นแหละแต่ก็คือ skill หนึ่งจะแปะเงาจากอดีตไว้ก่อนส่วน skill ulti ของเธอจะแปะเงาจากอนาคตให้นะครับผมประมาณนี้ ซึ่งหลังจากที่คุณดำเนินการแล้วเนี่ยคุณจะถูกดิสจากอนาคตจู่โจมและได้รับความเสียหายเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของคุณนะครับ ก็ ความเสียจู่โจมเป็นความเสียหายจริงอ่ะแบบเข้าเลือดเน้นๆนะครับผมไม่โดนเกาะไม่โดนอะไรนะแบบโดนเลือดเน้นๆอ่ะแต่ไม่เกิน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของการจู่โจมของดิสนะครับหากเงาจากอดีตยังคงอยู่แล้วทั้งเงาจากอดีตและเงาจากอนาคตเนี่ยจะไม่สามารถถูกลบออกไปได้และผลของ damage ของเงาจากอนาคตจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ก็ มองว่าตัวละครตัวนี้นะเอาง่ายๆนะแบบ คือ เงาจากอดีตอะจะเป็นเหมือนกับเป็นแบบเป็น skill รองหรือเอา skill รองของเธอส่วนถ้าเอาจาก mechanic หลักก็คือเงาจากอนาคตจะแรงกว่า ก็แนะนำให้ใช้ ulti บ่อยๆนะครับตัวนี้เพราะว่าถ้าแปะ ถ้าเกิดไปแปะเงาจากอดีตไว้ก่อนแล้วเนี่ยเงาจากอนาคตจะไม่มีจะติดยากมากก็คือต้องเอาง่ายๆคือ ให้แปะ ulti ก่อน ulti เนี่ยคือจะดีมากเพราะว่าถ้าเราแปะ ulti ก่อนเราไปแปะเราไปแปะอนาคตก่อนก็คือไป ulti แปะอนาคต ulti ulti เอ้ย skill ไอ้มันซื้อแม่งเริ่มมึนแล้วนะแม่งมีอดีตอนาคต โอเคเอาใหม่แล้วกันเรียบเรียงแป๊บนึงนะ ใช้ ulti ก่อนเพื่อแปะเงาจากอนาคตและหลังจากนั้นใช้อดีตมาโจมตีใส่ศัตรูตัวนั้นที่มีเงาจากอนาคตอยู่และจะทำให้ damage จากเงาจากอนาคตอ่ะคูณไปสองเท่าก็คือแรงขึ้นสองเท่าประมาณนี้เท่าที่ผมเข้าใจ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ตัวละครตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ skill passive ของเธอก็คือ ดิฉันเคลื่อนไหวเวลาเริ่มต้นรอบนะครับผมได้รับโล่เท่ากับค่าที่สูงสุดของเธอในตอนเริ่มเกมและยังได้รับ skill ซ่อนตัวที่มีอายุราวสองรอบในเวลาเดียวกันนะครับผม ก็คือเลือดเยอะเท่าไหนได้โล่ตามเลือดนั้นเลย โอ้โห max เอช พี สมมุติมีเลือดหนึ่งแสนได้รับโล่หนึ่งแสนต้นเกมเลย โอ้ว้าว อะไรวะเนี่ยทำไมทำไมดูดีจังไม่รู้เหมือนกันแต่แต่เก่งมาก ใช่เก่งมากนะครับผม แล้วก็ได้รับซ่อนตัวสองรอบเนี่ย ซ่อนตัวก็แบบไม่ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูไม่สามารถถูกโจมตีได้ ไม่สามารถโดนอะไรเลยอ่ะคือแบบสองรอบสองรอบเลยเหรอ ดูดีเกินบางทีนะครับผม แล้วเธอจะได้รับ ring ในตอนเริ่มเกมที่มีอายุตลอดทั้งเกม ring เมื่อศัตรูถูกควบคุมสถานะ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มการโจมตีปกติสูงสุดหนึ่งรอบหนึ่งครั้งต่อรอบก็ อืม ก็ก็ก็ดูดีนะทำให้การโจมตีของเธอเพิ่มขึ้นหนึ่งรอบ ต่อไปนะครับผมเมื่อเธอใช้ skill ครั้งแรกเมื่อเพื่อได้รับ End เธอใช้ skill ครั้งแรกเพื่อได้รับ End skill แรกเพื่อได้รับ End ก็คือ ulti ใช่ไหมอ่ะฮะ ซึ่งมีอายุตลอดทั้งเกม End เมื่อเธอถูกควบคุมสถานะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม skill สูงสุดหนึ่งครั้งต่อรอบ อ่า เธอใช้ skill ครั้งแรก skill ครั้งแรก เพื่อได้รับ End อ่า อธิบายยาก เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่า End นี้หมายถึงอนาคตหรืออดีต มันคือจุดจบ <laughs> End มันไม่ใช่ทั้งอนาคตแล้วก็อดีต แต่มันคือจุดจบ เอาอีกแล้วนะคะ dev ครับ ผมขอถามคุณหน่อย หงุดหงิดแล้วเนี่ย คือ เห็นไหม อ่า เนี่ย ไอ้ตรงแปลอนาคต shadow เนี่ย แล้วมึงใช้ past shadow ทำไม ถ้ามึงจะแปลไทยคำอังกฤษคำทับศัพท์คำไม่ทับศัพท์คำ คือแบบ past shadow เงาจากเงาของอดีต อันนี้ก็คือ past shadow อันเนี้ยอันเนี้ยคือแปลไทย อันนี้แปล skill หนึ่งแปลไทยนะ ulti เธอแม่งแปลอังกฤษ และดูอนาคต shadow อนาคต shadow ก็แบบทับศัพท์ไทยคำหนึ่งทับศัพท์อังกฤษคำหนึ่งโอ้ปวดหัว แม่งเอ้ย skill งงๆเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจง่ายอยู่ แต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ End ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ แต่ก็เป็นตัวละครถ้าถามว่าตัวละครตัวนี้ประมาณไหนก็ ตัวละครทำ damage ที่แรงมากในสายตาผมนะ แรงโคตรๆเลยนะครับผม จริงแบบน่าจะน่าจะแรง ถ้าถ้าดาวเยอะยิ่งแรงเลย เดี๋ยวผมขอเช็คดาวก่อนนะว่ายิ่งเลเวลเยอะจะได้อะไรเพิ่ม โอ้อนาคต Shadow จะทำ damage แรงขึ้นจาก หกเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ oh my god อ๋อ และยิ่งสามดาวก็คือได้รับเงาอนาคตสองอ๋อโอ้อ๋อโอเค อ่า เข้าใจละ แสดงว่าที่เลเวลศูนย์เนี่ย เงาอนาคตจะไม่มีนะครับผมมี เพราะว่าเงาอนาคตจะปลดบล็อกได้ก็ต่อเมื่อสามดาวแล้ว อ๋อ โอเค แสดงว่าตัวนี้เนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อสามดาวนะครับผมสามดาวคือเก่งเลยศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์ถึงสองดาวยังใช้ได้แค่ past shadow เว้ย ก็คือใช้ได้แค่เงาจากอดีตนะครับผมก็คือทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีสูงสุดของดิสนั่นแหละ โอเคศูนย์ถึงศูนย์ถึงสองดาวเป็นตัวละครโจมตีแบบไม่ค่อย damage จัดจ้านเท่าไหร่แต่ถ้าสามดาวขึ้นไปนะครับผมสามดาวขึ้นไปสามดาวเสียงเสียงหลงเลยกูสามดาวขึ้นไปเมื่อไหร่แล้วก็ตัวนี้แรงแน่นอนนะครับผมก็วันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะเปิดได้เธอหรือเปล่าเพราะ ดูจากจำนวนเพชรผมกับตัวผมกับจำนวนการันตีผมเนี่ย ผมเปิดไม่ถึงการันตีอยู่แล้วแหละในรอบนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะมีดวงในการเปิดกาชาหาดหรือเปล่านะสิ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เอาละถึงเวลาที่เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ดิสมาหรือเปล่านะครับผมโอเค It's time to เปิดกาชานะครับ multi แรกนะครับผม ไป จะได้เปล่าวะเนี่ยแม่งการันตีผมก็มีไม่ถึงกลัวมันกลัวว่ามันจะไม่ออกอะดิ นี่ multi แรกมากูก็เกลือซะแล้วนะครับ อ่ะไปกันต่อที่ multi ที่สองนะครับผม โอ้ยจะออกไหมว่า จะออกไหมวะเนี่ยเพชรกูก็มีน้อยๆอยู่โอ้โห นั่น นั่นแล้วผมเปิดได้แค่สาม multi ด้วยไงตอนเนี้ย ผมไม่มีเพชรแล้วไง หมดสุดท้ายในคลิปนี้ไม่ออกก็คือไม่ได้ออกไม่ก็คือไม่ได้แหละใช่เพราะผมไม่มีเพชรแล้วนะครับ กูว่าแหละ <sighs> เพชรกูไม่พอ โอ้ยเนี่ยผมก็เลยยังไม่อยากทำ echocalypse ตอนนี้ไงเพราะผมเพชรหมด เดี๋ยวขอเช็ค โอ้ลืมเลยโอ้ เอารีวันพอดีเฉย รีวันมาอย่างนี้ก็ได้เพชรเพิ่มอ้าว กลายเป็นว่าผม กะเวลา timing เป๊ะๆเลยว่าเพชรผมจะหมดพอดีและก็มีเพชรพอเปิดการันตี เอาก็ไปกันต่อโอ้ย timing เป๊ะจังวะฮัลโหล อ่ะมา perfect timing ของแท้อันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าจะใช่ไหมนะครับการันตีนี้จะได้เอามาลอง test เลยนะครับผม โอ้ยแม่งดวงดีวะดวงดีที่แบบรีวันพอดีแล้วมันแจกเพชรให้ผมพอดีนะฮะ มีเปิดเว้ยมีเปิด โอ้โห โอ้ยเกือบไม่มีเพชรเปิดซะแล้วสิกูเกือบกูเกือบไม่มีเกือบ แต่ขออย่างเดียวคืออย่าหลุด rate เว้ยจริงหลุด rate มานี่ผมผมไม่หานะรู้ป่ะ คือหลุด rate มาคือกูกูกูหลุด rate อีกแล้ววะมันก็ตามนั้นแหละแต่อย่าหลุด rate เลยดีกว่านะครับผม โอเคการันตีเป๊ะแม่งลอกกูการันตีเลยนะครับอันนี้ อ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ใช่ดิสหรือเปล่านะครับผม มาลุ้นกัน ขอให้ใช่ ไม่ใช่ จบนะครับท่านผู้ชมกูเกลืออีกแล้วในอีกคลิปนี้ ผมเป็นอะไรกับศิลาทองวะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆ คือไม่ get อะ หลุด rate ได้แต่ศิลาทองคือกูไม่ get เลยเว้ย เพื่อนคือศิลาทองแม่งหลุด rate ให้กูบ่อยมากนะครับบาสกูสี่ดาวแล้วเนี่ยโอ้โห อะไรวะ เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็คลิปเกลืออีกคลิปหนึ่งโอ้โหแม่ง echocalypse เกลือสองคลิปติด เหลือเชื่อเลยวะเพื่อน ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้วะเกม <sighs> แม่งกูมาเกลือสองคลิปติดเฉย อ่ะเดี๋ยวปลดนี้ผมก็ได้ค่าพลังเพิ่มผมได้อีกกี่โอ้โอเคสุดอันนี้สุดแล้วอีกไม่นานผมก็น่าจะได้แล้วแหละ อีกสักเดือนหนึ่งผมมองว่าเดือนหนึ่งผมก็น่าจะปลดหมดนะครับตรงนี้ เออโอเค ใครอยากเปิดดิสนะครับเปิดเลยนะครับผมใคร main ทีมจักรวรรดิก็เปิดเลยนะครับผมเพราะว่ามันคุ้มอยู่แล้วเนาะ คุ้มอ่ะเออส่วนตัวผมมองว่าคุ้มอยู่แล้วแหละเพราะว่าแบบ ตัวละคร damage จ๋าขนาดนี้มันหายากนะครับ ยิ่งสามดาวนี่ยิ่งโหดอ่ะเพอเพอผมมองว่าอาจจะโหดกว่าตัวละครอย่างลินเดลก็ได้นะเว้ยลินเดลในเหมันอ่ะ อาจจะโหดกว่าก็ได้นะครับใช่ส่วนตัวผมว่าอาจอาจจะโหดกว่า แต่ก็ต้องลองไปเอามาลองเทียบ damage กันดูอะว่าใครทำ damage ได้แรงกว่ากันนะครับผมระหว่างลินเดลกับดิสตัวนี้นะผมมองว่าสูสีกันเลยเว้ยคือสูสีเลยอะเป็นแบบ main ดี พี เอส หลักของทีมในยุคนี้เลยนะเว้ย อาจจะติด meta เลยด้วยซ้ำนะครับ มาเปิดฟรีรายวันหน่อยแล้วกันในคลิปนี้ก็ไหนๆก็เกลือแล้วทำอะไรชิวๆไปเลยแล้วกันนะครับผม <sighs> เศร้าอ่ะ ทำไมเอ็กโคแม่งใจร้ายกับกูสองคลิปแล้ว เอ็กโคใจร้ายกับผมสองคลิปแล้วนะครับผมตอนนี้ อืม so sad ว่ะ ปึ๊บ อ่ะโอเค อ่ะงั้นก่อนจะปิดคลิปกันเรามารีออฟหน่อยละกันนะครับผมผมลืมเลยว่าผม ไอ้นี่ไว้นะครับก็คือ ผมไปฟาร์มมาแหละไอ้แต้มเนี่ยแล้วผมยังไม่ได้รีอันไหนอันไหนใกล้ได้แล้วแปดสิบเก้าโอ้อันนี้เอาเอาอันนี้ซีออฟอยู่แล้วใช่ไหมใช่ โอ้ยแม่งใจเพชรอะไม่เอาอะยังผม ผมเปิดสี่ช่องไปก่อนแล้วกันตอนนี้หาอันไหนที่มันใช้น้อยๆอ่ะจะได้จะได้กดอันนี้ก็สี่ช่องแล้วเนาะ อืมหกสี่โอ้ สี่ช่องผมก็เริ่มมีเยอะละ ก็ไล่ไปเปิดเลยแล้วกัน เอ้ยตรงตรงมันก็น่าเบื่อนี่หว่าเดี๋ยวผมไปทำหลังไมค์แล้วกันนะครับผมว่าตรงนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรมากและกว่าและพอผมเปิดช่องสี่มาเนี่ยผมก็ต้องใช้เพชรในการล็อกออฟรอออฟออฟหลักออฟที่ผมรีมาก่อนหน้านี้ ล็อกไว้แล้วก็ต้องรีหาออฟใหม่โอ้ยปวดหัว แม่งเอ้ย แม่งเปลืองเพชรจริงๆไอ้ตรงนี้คือกูหมดความอดทนแล้วเนี่ยตอนนี้ เริ่มกำหมัดแล้วนะครับผม แม่งเกมนี้แม่งรีดเพชรจากตรงนี้ได้เยอะจริงๆนะกับรีออฟเนี่ยแม่งประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้กับ echocalypse อ่าเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมถามว่าจะเติมอีกไหมนะครับเกมนี้ก็เติมได้แหละใช่ ถามว่าจะเติมอะไรผมก็มีแพ็คหนึ่งที่เติมได้นะครับ ก็คือแพ็คสัญญาธุรกิจตรงนี้แหละ แพ็คนี้ผมเหลือแพ็คสุดท้ายแล้ว แต่ผมตอนนี้ผมยังไม่อยากจะเติมอ่ะดิ ก็คือเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ ขอเช็คแป๊บนึงนะ อืม เนี่ย ถ้าเติมก็เติมแพ็คนี้หนึ่งแพ็คนะครับ แล้วก็ถ้าหลังจากนี้อยากจะเติมอีก แล้วก็แพ็คประจำวันมันคุ้มไหมวะ เดี๋ยวเช็คแป๊บ ไม่คุ้มอ่ะ หนึ่ง หนึ่งอัน สองอัน ห้าอัน สองร้อยไม่คุ้มอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆ เดี๋ยวผมขอดูลู่ทางก่อน ขอเช็คลู่ทางก่อนว่าถ้าผมจะเติมผมจะเติมแพ็คไหนคุ้มสุดนะครับ อืม อ๋อ นี่แพ็คประจำวันเหรอ ไม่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  มีถาวรไหม ถ้าผมจะไม่ผิดมันมีแพ็คถาวรอยู่ อืม อ๋อนี่ไง สัญญาเลเวล ผมว่าสัญญาเลเวลน่าจะคุ้มสุดละ เท่าที่ผมมองดูนะตอนนี้นะ ใช่ อันนี้แหละคุ้มสุดละ ถ้าผมเติมแพ็คห้าร้อยเสร็จปุ๊บ ผมก็น่าจะมาเติมแพ็คนี้ต่อเนื่องนะครับผม ซึ่งสัญญาเลเวลเนี่ย มันจะเติมและก็มันจะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆจากสิบเป็นยี่สิบไปสามสิบไปสี่สิบไปห้าสิบไปเรื่อยๆนะครับผม ผมว่าไอ้แพ็คนี้น่าจะคุ้มรองลงมาเนาะ อันนี้ก็แพ็ค decoration ต่างๆ อ่ะ เข้าใจ โอ้ย แม่งหงุดหงิดเวลาผมไม่มีเพชรอะแบบแม่งเพชรกูก็น้อย ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ เกมนี้แม่งก็แพงอีกเติมครั้งหนึ่งคือ <laughs> หมดตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับในคลิปนี้ echocalypse ไว้คลิปหน้าตัวไหนมาใหม่ เราก็จะมาอธิบาย skill แล้วก็รีวิวเธอกันนะครับผมว่าน่าเปิดแค่ไหนเนาะ ส่วนตัวดิสตัวนี้เนี่ย ผมมองว่าอยู่ในระดับที่น่าเปิดหามากนะครับผมสำหรับทีม damage ใครขาด damage จักรวรรดิอยู่ก็เปิดดิสไปได้เลยนะครับ เพราะว่าน่าเปิดหามากนะครับตัวนี้เก่งตีแรงมากๆเลยนะครับผมก็ และก็ดีไซน์ของเธอผมชอบมากเลย เธอสวยมากนะครับ ไม่มีอะไรนอกจากพูด มากกว่านี้เนาะ ก็ แรงแรงแรงอาจจะแรงกว่าลินเดลหรือเบากว่าลินเดลก็ได้นะครับผมอาจจะมาเทียบ beta เลยก็ได้แบบลินเดลทำ damage ได้ประมาณนี้นิดทำ damage ได้ประมาณไหนก็ต้องลองมาวัดกันดูนะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกัน อืม โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันอีกหน้านะครับ สวัสดีครับ